สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้เดินทางมารีวิว นะครับบ้านพร้อมที่ดิน นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลเฉนียง นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นบ้านหลังสวยนะครับทรงปัญญา นะครับ เป็นบ้านหนึ่งชั้น นะครับ แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดอย่างชัดเจนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับ เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ เนี่ยถ้าไปตรงนี้นะครับ ออกไปตรงนี้ก็ประมาณสัก 200 เมตร นะครับ ก็จะถึงรถนะครับ รถกำลังวิ่งพอดีเลยนะครับ ก็จะถึงถนนทางหลวงแผ่นดินสาย 214 นะครับสุรินทร์ปราสาท นะเข้ามาอยู่ที่ประมาณ 200 เมตร เท่านั้นเองนะครับ เข้ามาแล้วก็เนี่ยสังเกตง่ายๆ นะครับ ก็จะมีรูปปั้นนะครับด้านหน้าเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเทอร์เรอร์ตรงนี้เลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ บ้านหลังนี้ นะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านที่ นะครับเจ้าของเนี่ยเป็นคน นะครับซื้อแล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่นะครับ อยู่ต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ซึ่งก็จะอยู่2ประเทศเลยนะครับ ทั้งประเทศเกาหลี แล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็จะกลับมานะครับ กลับมาพักอาศัยนะครับ บางครั้งบางที นะครับ เพราะฉะนั้นก็ นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็เลยฝากขาย นะครับ บอกว่าคุณณัฐพลช่วยขายให้หน่อยนะครับ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆท่านที่ได้ให้เกียรติเข้ามาชม นะครับ ช่องของณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ ซึ่งก็ นะครับรับฝากขายรับจัดหาบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดนะครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปต่อๆไปก็จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม นะครับ ต้องการที่จะติดต่อก็สามารถติดต่อได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ID ไลน์ก็ นะครับ 094 นะครับ 7838419 ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ เข้ามาก็จะเป็นโรงรถนะครับ จอดรถตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยโรงรถนี่ก็ ถ้าจอดแบบใกล้ๆกันก็จะน่าจะอยู่ที่ประมาณ2คันนะครับ เนี่ย ในโรงรถเลยนะครับ และด้านหน้าก็จะเป็นเนี่ย นะครับสนามหญ้านะครับโอ้โหร่มรื่นสวยงาม นะครับ สนามหญ้าแล้วก็มีต้นไม้นะครับประดับประดา นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ บริเวณ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ด้านในนะครับ เป็นบ้านหลังสวยนะครับ เป็นบ้านหลังสวย นะครับ มีทั้งหมดนี่ก็ นะครับ3ห้องนอน 2ห้องน้ำ 2ห้องครัว นะครับ 1ห้องโถง แล้วก็มีที่จอดรถนะครับ เนี่ยด้านข้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือ นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ แถมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะครับ โอ้โห นะครับเพราะฉะนั้นนี่ซื้อบ้านหลังนี้แล้วนี่ นะครับหิ้วกระเป๋าใบเดียวเนี่ยเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ พื้นที่เนื้อที่นี่54 ตารางวานะครับพิมพ์นิยมเลยนะครับด้านข้างก็จะมีรั้วรอบขอบชิดอย่างชัดเจน นะครับอยู่แล้วปลอดภัยนะครับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในนะครับ ส่วนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะครับก็จะแถมให้ทุกอย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เจ้าของบ้านเป็นคนอยู่ต่างประเทศ นะครับไม่สะดวกที่จะขนไปขนมานะครับก็เลยมอบให้เลยนะครับ ส่วน air condition เนี่ยนะครับก็มีการติดตั้งเอาไว้5นะครับ5เครื่องด้วยกันนะครับ เป็นแอร์ใหม่ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้นี่ซื้อไปแล้วไม่ต้องติดแอร์ครับ <laughs> มีทั้งหมด5เครื่องนะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ในทุกอย่างนะครับ เวลาผมรีวิวให้ท่านสังเกตดูนะครับว่ามีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้างนะครับที่เจ้าของจะ ให้กับ ผู้ซื้อนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเฟอร์นิเจอร์อันดับแรกเลยก็เป็นจอ ทีวีจอใหญ่เลยนะจอแบนด้านหน้านะครับแล้วก็มีตู้ นะครับอย่างสวยงามนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเข้าไปชมพื้นที่ด้านในนะครับ พอดีว่าเจ้าของก็วันนี้ นะครับพักผ่อนอยู่ในบ้านนะครับบางช่วงบางตอนอาจจะไม่ได้ถ่ายทำซะจนละเอียดหมดเลยนะครับเพราะว่าต้องให้เกียรติเจ้าของบ้านด้วยนะครับอันนี้เป็นห้องนอนห้องที่1นะครับตรงนี้ เนี่ยห้องนอนห้องที่1นะครับเตียงนอนตู้เสื้อผ้านะครับติด air condition นะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ ห้องนอนห้องที่1ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ โอ้เฟอร์นิเจอร์นี่แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับมีกันทุกอย่าง นะครับ เป็นบ้านหลังสวยนะครับอยู่ในเขต นะครับตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ห่างจาก นะครับเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาเนี่ยนะครับจากพิกัดจาก GPS เลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ8กิโลเมตร8กิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้โห ขับรถประมาณสัก10กว่านาทีก็มาถึง นะครับแล้วก็สถานที่ข้างเคียงใกล้ๆก็จะมีปั๊มน้ำมันปตท.นะครับเนี่ยเฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วก็การปูกระเบื้องนี่ก็จะเนี่ยปู กระเบื้องผนังนี่ก็นะครับชนเพดานเลยนะครับเนี่ย สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะ ให้ท่านไปชมห้องที่ ถัดไปนะครับเนี่ยเป็นห้องตรงกลาง ห้องถัดไปแล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้นะครับห้องน้ำอยู่ตรงกลางเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ส่วน สุขภัณฑ์ห้องน้ำก็มีครบเช่นกันนะครับมีทุกอย่างใช้มีแต่ผลิตภัณฑ์อย่างดีเลยนะครับ เนี่ย ห้องน้ำนะครับสวยงามเลยนะครับตรงนี้ ห้องน้ำห้องที่2นะครับซึ่งก็อยู่กลางๆนะครับกลางๆนะครับของบ้านเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นห้องนอนห้องที่2ตรงนี้นะครับเนี่ย เฟอร์นิเจอร์ดูให้ดีนะครับว่ามีอะไรบ้าง <laughs> ให้ทุกอย่างนะครับให้ทุกอย่าง นะครับเตียงนอนอะไรทุกอย่างนะครับแล้วก็เนี่ยทีวีจอแบน ขนาดใหญ่เนี่ยมาอยู่ในโอ้โหอยู่ในห้องเลยครับตรงนี้ นะครับให้ทุกอย่างเลยนะครับ เฉพาะเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่รู้กี่แสนแล้วนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ air condition นะครับห้องนี้ นะครับผมมีโอกาสเข้ามาเนี่ยโอ้โหเย็นสบายมากเลยนะครับเนี่ย ห้องนี้ห้องที่2นะครับเป็นห้องนอนห้องที่2แล้วก็ไปดูห้องที่3ครับ ห้องนอนห้องที่3ก็ นะครับเนี่ย ห้องนอนห้องที่3เนี่ยก็เนี่ยขนาดห้องเก็บของนะครับเนี่ยติดแอร์ด้วยครับเนี่ย <laughs> นะครับเนี่ยเอาในความสะดวกให้เรียบร้อยเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ มีไฟฟ้านะครับมีน้ำประปา น้ำประปาเป็นน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์ นะครับน้ำประปาที่ได้มาตรฐานเลยนะครับ แล้วก็เอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวห้องที่1นะครับ เนี่ยมีเคาน์เตอร์นะครับเรียบร้อย นะครับนี่ มีซิงค์นะครับสำหรับล้างจานชงกาแฟ นะครับหุงข้าวอะไรทุกอย่างได้หมดเลยนะครับในตู้เย็นก็ขนาดใหญ่2ประตู นะครับตรงนี้ นะฮะมีมุงมีม่านมีเหล็กดงเหล็กดัดนะครับมีมุ้งลวดทุกอย่างนะครับโอ้ อันนี้ก็ห้องครัวห้องที่1นะครับ ห้องครัวห้องที่2เอ๊ะทำไมบ้านหลังนี้มีห้องครัวถึง2ห้อง เนี่ยเจ้าของบ้านต่อเติมนะครับตัวนี้ เพิ่มเติมจากของเดิมนะครับให้ห้องครัวใหญ่มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีเครื่องซักผ้านะครับ มีเครื่องซักผ้า นะครับนี่ ห้องครัวก็จะมาอยู่ตรงนี้ขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นห้องครัวขนาดใหญ่แล้วก็มีประตูทางเข้า นะครับเข้าห้องครัวนี่ก็นะครับเข้าด้านนี้นะครับด้านข้างก็ได้นะครับหรือจะเป็นด้านในก็ดีนะครับตรงนี้นะครับ ราคาขายเนี่ยนะครับ2,300,000 บาทนะครับขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างแถมให้ นะครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ย ตัดสินใจกันแบบไม่ยากเลยเพราะว่าเป็นบ้านหลังสวยมากๆเลยนะครับ ขนาดห้องครัวนะครับเนี่ยยังติดแอร์นะ <laughs> นะครับห้องแอร์ติดแอร์กันถึง5เครื่องด้วยกันนะครับ บรรยากาศนั้นโอ้โหเย็นสบายเหลือเกิน นะครับเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่ามีแอร์5เครื่องให้ดูนะครับเนี่ย ด้านหลังนี่มีแอร์3เครื่องนะครับ แอร์ห้องนอน <laughs> นะครับแล้วก็ด้านข้างนี่ก็จะเป็นเนี่ยที่ซักล้างนะครับ แล้วก็มีถังน้ำนะครับเนี่ย 1,000 ลิตรนะครับเอาไว้รองรับเกี่ยวกับน้ำ นะครับเวลาเรา ใช้ปั๊มน้ำมันก็จะเก็บไว้ตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้มันก็จะสะดวกนะครับตรงนี้ มาตรงด้านนี้เนี่ยครับก็จะเป็นที่เดิน นะครับภายรอบๆบ้านนะครับเนี่ยเข้ามาได้เลยนะครับ สามารถเดินได้เลยนะครับมาด้านหลังนะครับ เป็นบ้านหลังสวยเลยนะครับ แล้วก็ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาเนี่ยประมาณ นะครับ8 กิโลเมตรนะครับ ห่างจาก นะครับเขตเทศบาลอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์มาเนี่ยประมาณนะครับ21 กิโลเมตรนะครับโอ้ถือว่าไม่ไกลเลยนะครับ ซึ่งก็มีทั้ง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ2 ห้องครัว 1 ห้องโถง แล้วก็มีที่จอดรถนะครับ พื้นที่เนี่ยก็ นะครับ54 ตารางวา นะครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านหลังสวย นะครับ ราคาถือว่าเหมาะสมมากเลยนะครับ เจ้าของ นะครับไม่ค่อยได้อยู่นะครับ ไม่ค่อยได้อยู่ก็เลยส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ก็เลยฝากขายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่บ้าน นะครับบ้านชาวต่างประเทศเนี่ยโอ้การก่อสร้างนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับจัดหนักจัดเต็มนะครับ เกี่ยวกับการก่อสร้างเนี่ยใช้วัสดุอย่างดีทุกอย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอสรุปเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับน่าสนใจมากเลยนะครับ สนใจติดต่อนะครับก็มาที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 094 นะครับ 7838 นะครับ 419 นะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ต้องการที่จะขายบ้านขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ ติดต่อได้ครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็แจ้งไปแล้วนะครับ ก็สามารถติดตามได้ 3 ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube นะครับช่อง Facebook นะครับหรือจะเป็นช่อง TikTok นะครับพิมพ์คำว่าณัฐพลพรหมสวัสดิ์แล้วท่านจะได้เห็นผลงานของผมในจำนวนมากเลยทีเดียว วันนี้ขอบคุณนะครับเจ้าของบ้านสวยๆนะครับใช้บริการณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว นะครับ แล้วก็ มอบหมายภารกิจให้เป็นตัวแทนในการซื้อขายบ้านหลังนี้ต่อไป สนใจก็โทรมา วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ